นักเต้นรุ่นเล็กทั้งหมดที่มาร่วมรายการ ทีมต่อไปนี้คือทีมที่คุณจะรักพวกเขามากที่สุด
สวัสดีครับพวกเราแก๊งเบบี้ครับสีแดงแปลงร่าง
永遠の戦士たちよ、ジュレンジャー、ジュレンジャー、いつも君のそ
พวกเราแรนเจอร์สู้
ทำความเคารพคณะกรรมการ
สวัสดีครับ
ชื่อทีมของหนูคือ
Baby Ranger ครับ
Baby Ranger
วันนี้จะมาโชว์เพลงอะไรครับเนี่ย
เลเก้ครับ
และแก้
อ้าวงั้นขอดู
Yeah, everybody. When you see me come, so wanna pull me up at them a touchdown. It's ready, me for ready for get on. Up up the music, man. Up up the music, Mister Taxi Driver. Go on, man.
ผมรักเมืองไทยแล้วมาอยู่เมืองไทยหลายปีหลายปี ผมรักเมืองไทยแล้วมาอยู่เมืองไทยแล้วก็ตั้งนานหลายปี ติดอกชอบใจสาวสาวๆเมืองไทยเนี่ยก็ดูสวยดีชอบไปเที่ยวพัทยาเดินไปเดินมาเจอแต่ของดีๆ Thailand Land of Smile ฝรั่งชอบใจ very happy ชอบเที่ยววัดติดใจแล้วครับไม่อยากกลับแล้วสิชอบตุกตุกชอบเที่ยววัดติดใจแล้วครับไม่อยากกลับแล้วสิ รักเมืองไทยแล้วมาอยู่เมืองไทยหลายปีหลายปี ผมรักเมืองไทยแล้วมาอยู่เมืองไทยแล้วก็ตั้งนานหลายปี เช้านี้นึกพึงใจ อยากเช่าหมอไซค์แล้วไปเที่ยวกระบี่อันดามันละช่างน่าสนใจฝรั่งบอกอย่าไปนะ I want to see พอมาถึงฝรั่งตกใจ เฮ้ยส้มตำไทยแล้วมันแซ่บอีหลีฝรั่งบอกสบายไม่พรือ ไม่พรือไม่พรือรอยดีรอยดี ชอบกองงันชอบลันตาเช้าเรือดีว่ารังบอกข้าวที่ชอบกองงันชอบลันตาเช้าเรือดีว่ารัง
สนับสนุนโดยผ้าอนามัยโซฟีเอ็กซ์ตร้าดราย ยาดมเปปเปอร์มินต์ฟิล โออิชิขวดสลิมรสลิ้นจี่
สีแดงคาดหวังเข้ารอบไหมไม่เข้า
น่ารักมากฮะ เดี๋ยวปีหน้ามาใหม่นะ โอเคไหม เตรียมท่าเนี้ยมาแต่แบบฝึกให้มันแบบพร้อมๆกันหน่อยแล้วแบบเต้นให้มันลงจังหวะกว่านี้ เชื่อได้ว่าเข้ารอบแน่นอน โอเคไหม
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะเด็กๆ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ไปฝึกซ้อมใหม่นะลูก ฝึกซ้อมใหม่นะ